ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ជំរាបសួរចាអលោកលោកស្រីអ្នកនាងកញ្ញាជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រី สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน รายการภาษาเขมรในชีวิตประจำวัน ได้เวลามาพบกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ สภาพธรรมชาติที่ท่านผู้ฟังได้เรียนรู้คำศัพท์ไปมากมายหลายคำแล้วนะคะ มีทั้งมืดมีทั้งสว่างที่ผ่านมา คราวนี้ก็ไปสิ่งมืดๆอีกสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือคำว่าหมอกค่ะคำว่าหมอกก็เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอย่างหนึ่งนะคะ หมอกภาษาเขมรออกเสียงว่า อับ อับ เสียงอหันอากาศบอนะคะ แล้วก็ออกเสียงเหมือนกับเสียงตรีวรรณยุกต์ตรีสักนิดนึงนะคะ อับ อับ แปลว่าหมอกค่ะ ทงไงนี่เจาอับคลัง ทงไงนี่เจาอับคลัง วันนี้หมอกลงหนักเขมรจะพูดว่าวันนี้หนักหนักหมอกวันนี้นะคะ ผิดค่ะ วันนี้ลงหมอกหนัก <laughs> จะพูดสลับกันนะคะ ทงไงนี่เจ้าอับคลัง แปลว่าวันนี้หมอกลงหนัก เจ้าอับปึ้นตัวเล เจ้าอับปึ้นตัวเล หมอกลงเต็มแม่น้ำเลยค่ะ เปลนิงงึดอับ เปลนิงงึดอับ แปลว่าตอนนี้มืดเหมือนหมอกลง อันนี้เป็นสำนวนค่ะ เป็นนิงงึดอับแปลว่าตอนนี้มืดเหมือนหมอกลงนะคะ ปรึกนิเมินตือข้างนาเคอแต่อับ ปรึกนิเมินตือข้างนาเคินแต่อับ เช้านี้มองไปทางไหนเห็นแต่หมอก เนื้อดำบอนพนุมสมโบอับนะ เนื้อดำบอนพนุมสมโบอับนะ ที่บริเวณภูเขามีหมอกเยอะ โซมเบิกบอโดยปรงประหยัดเนื้อเปลโจอับ โซมเบิกบอโดยปรงประหยัดเนื้อเปลโจอับ โปรดขับขี่ด้วยความระมัดระวังในเวลามีหมอกลง เคี้ยวเหมือนโจจะเปลโจอับ เคี้ยวเหมือนโจจะเปลโจอับ ฉันไม่ชอบตอนหมอกลงนะคะคำว่าหมอกนะคะ ออกเสียงว่า อับ อับ ถ้าหมอกลงท่านผู้ฟังต้องใช้คำว่าลงหมอกนะคะ ก็คือโจอับ โจอับ แปลว่าหมอกลงค่ะ เวลาของรายการในวันนี้ได้หมดลงแล้วอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดิฉันขอลาท่านผู้ฟังไปก่อน โปรดติดตามรายการของเราในโอกาสต่อไปนะคะ ส้มจุ่มเรียบเลียจ้า
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา